ปลาไปเลยพี่น้องถ้าไปรุ่นนำกันเด้อครับ มีมันปลาตองกายบ่พี่น้อง เห็นบ่ครับพี่น้องพุ่นนะ โอ้ดึงคันเบ็ดจมน้ำเลยครับพุ่นนะ โอ้ เสียบลงบักเลิกดิ โอ้ โอ้โขกได้แล้วพี่น้องบัดนี้โอ้ สวัสดีครับพี่น้อง เมื่อนี้พ่อน้อยซอยเดิมว่าเราออกไปยาม โต่งยามเบ็ดครับแต่ว่าฝนตกเบิดคืนเมื่อคืน
แน่ กำลังเหี่ยวเด้อเฒ่าว่าซั่น
ยังย้อยสะสะอยู่ครับแม่ปางเราก็นึ่งเขาเคยจะซุกเลยล่ะครับ ตีตีห้าแล้วล่ะมั้งตอนนี้
กำลังตีห้า
ประมาณนี้แหละครับพี่น้องไปพาไปรุ่นนำกันเด้อครับแต่ว่าเมื่อคืนออกไปก้านเนี่ยไม่ได้เอากล้องไปนำเดี๋ยวเราไปแย่งพี่น้องเบิ่งกันเด้อ
อืม เอามายังเอา
ฝนตกพ่อน้อยก็เลยมีถือไปนำสะดมไปลำบาก เดี๋ยวเราไปแย่งเขาเบิ่งเด้อครับ
เอามาโกนมาสิเฒ่า
ฮะ
โกนมาสิ
โอ้ โหทง เขตมาพี่บอกเอาสั่นแต่แม่ฟางเราถือไว้เราก็จะเบิ่งนำทีเดียว
อืม ฝนตกลิ้นเมื่อคืนพี่น้องเอ้ย แจ้งแล้ว พ่อน้อยก็หมานอยู่เด้อพี่น้องเมื่อคืนนี่เพิ่นเด้เพิ่นน่ะ
นี่ผลงานเมื่อคืน ได้อยู่ได้ครับพี่น้องเทิงฝาเทิงเขต
อิหยังเขียนมาบ่เฒ่านี่
เทิงกบทำนี้ท่านเดียวอ้อจะนี่ครับ ยังผลเดียวเซลสะอยู่กบก็ได้ตัวนึงอยู่ได้เสลอตัวชี้ยังไงเติบอยู่ กบใหญ่พี่น้องเบิ่งหอนมันลักไปแล้วบ่มีหน้าถุงก็มีที่หาได้โห
<laughs>
โอ้ดีดี ครับตัวกบตัวใหญ่อยู่ได้ครับพี่น้องผม
โอ้ ปลาเผลอน่ะ
ฮะปลาดุกปลาเข็งโอ้หลายปลาอยู่นี่ปลาข้อก็มี
เขียนมาได้หลายโตอยู่บ่เฒ่า
ห้อยหลายไม่เป็นมกละ
ปิ้งตำแล้วอืม
กบก็มี
ปิ้งตำสู่บักหลากิน
ก็ถือว่า พอได้อยู่ได้กินอยู่ครับไปเมื่อคืนนี้ครับ แต่ว่าวันนี้เราออกไปยามโต่งยามเบ็ดครับ
เจ้าสิไปเอาโต่งอั่น นาพ่อใหญ่ลุงซะก่อนบ่เฒ่า
นะ เอ๊ะต้องไปหน้าข้ามก่อนห้าปลาบืน
โอ้
ห้าปลาบืนห้าม
ปานนั้นจั่งโค้งมาไปเป่งเนาะ
เนี่ย
อะถ้าไปลุ้นกันเด้อพี่น้องพ่อน้อยไปคนเดียวคือเก่าล่ะมื้อนี้ มันฝนตก
ไปนำมีได้ดอกฮะไปมื้นเดี๋ยวละเจ็บเอวตื่ม ครับพี่น้องมาฮอดหน้าแล้วเด้ครับ แต่ว่ามาเห็นปลาบืนอยู่นี่ครับ เดี๋ยวพาพี่น้องมาเบิ่งกันเด้อปลาเข็งครับพุ่นนะ ปลารดก็มีเด้อครับพี่น้อง โอ้เราจับได้บ่เนาะจับลองเบิ่งกันนะ โอ้ จับทันอยู่ครับพี่น้องปลารดตัวนึงครับ ไปทางเรือหมดแล้วเนาะปลาเข็งโอ้โอ้พี่ปนยายนหยดเนี่ย เดี๋ยวนำไปทางนี้กันได้ครับโอ้ปีมันหลองลงมาอู้หู หูกินปลาครับพี่น้องเห็นบ่ครับไฟทำทายอยู่ หน้าคอนด้า ตรงไหนปลาก็ได้ พ่อน้อยคูบพอคนเด้อ ปลาเข็งครับแล้วรู้รัดอยู่นี่ ออกมาคนเดียวครับ <laughs> เลยถ่ายทำลำบากนิดนึงครับ โอ้ไปทางเรือแล้วเนาะ โอ้เลี้ยงนึงพี่ละ โอ้ย ปลาเข็งครับพี่น้องปลาเข็ง อืมได้ตัวนึงครับ ไปทางเรือละ โอ้พี่ นี่ แต่ปลาทั้งหมดครับพี่น้องบ้านคนนะ เห็นบ่ครับ ลองไปน้ำห้อยรถ บ้านนี่ สาวน้องก็มีทัน ทันละตัวนึงโอ้ ปีปีปีไปละครับ โอ้กูก็มีทันพี่น้องเลย เอาแต่ตัวมันทันนี่ละ โอ้ ไปทางเรือหมดแล้วเนาะพี่น้องโอ้พี่สองตัว ปลาข้อก็มีครับเอาปลาข้อก่อนครับนี่ ปลาข้อน้อยครับพองามๆนี่แหละครับ เอาถุงแล้วครับบ้านนี้ ปลาเข็งสองตัวครับอยู่ตรงนี้ กำภาพสองกันนะ ครับ ปลาเข็งน้อยพองามๆนี่แหละครับพี่น้อง ไปทางเรือหมดเนาะบ้านโอ้พี่ตัวนึง อันนี้ปลาขาวครับ ปลาขาวครับพี่น้อง พี่ละเสียงแล่นจอกจีกจอกจีกอยู่แต่มันคุบมีทันครับ ไปทางเรือหมดละ โอ้มีทะเลดับหมดเครื่องรถครับพี่น้อง <laughs> มาเห็นปลาเจ้าเสือปลาเลย ไปทางเรือหมดแล้วเนาะพี่น้องไปเห็นแต่หญ้าติงนุกๆมองนี่ปะ กำเดาเหมือนกันนะ คือมีคือวะ มันจะติงยุกๆอยู่ได้หญ้า เศร้าลงไปมันมีเห็นครับพี่น้อง โอ้บางเนี่ยเพิ่นกินปลาอิ่ม ครับก็ครับพี่น้องผมไหลทำทายอยู่นี่ คือ จ้องถ้ากินปลาอย่างเดียวเลย อุบทันสี่ห้าตัวครับพี่น้อง ปลามันจะบืน มันไปหาบวกหาวังแล้วครับพี่น้อง โอ้ คอนเดียวเอเล่อยู่พี่ครับพี่น้องพี่นะ ไปละ เลี้ยวเท่นี่ นี่ครับสองตัวครับพี่น้อง สองสาม ได้ละตัวนึง ครับพองามๆนี่แหละครับปลาเข็ง ไปทางเรือแล้วเนาะบัด สองตัวนั้นไปสิเลยเนาะบัดเฮแล้วครับพี่น้อง <coughs> ฝนก็ยังลิ่นอยู่เด้ครับ ปลาดุกมีขึ้นมาบ่พี่น้อง รอเบิ่งอีกกันนะครับ ทางนี้นำไปมันได้สุดอยู่ครับ ปลาเข็งตัวนึงครับ เอาฮุบนำมีทัน เลี้ยวปานนี้เบิด โอ้มันมีคือสองมือครับมือนึงผมถือกล้อง เอาซ้ำได้นี่แหละครับตอนนี้ออกมาฮอนหน้าพ่อน้อยแล้วครับพี่น้องนี่เห็นแล้วครับตัวนึงนี่ ปลาดุกครับนี่ โอ้บืนขึ้นมาแถวเก่าครับพี่น้องนี่นะ บืนจนเมื่อยละอยู่พ้นกับมีอีได้ครับผลปลาคอ เดี๋ยวเดี๋ยวเอาปลาดุกกันเด้อครับพี่น้องมาละไป มาละบืนเท่าหนองสองห้องนี่แหละครับหนองใครแต่ว่าอยู่ไกลหนองอยู่ครับนี่ ห่างอยู่ประมาณสามสี่วาพุ่นละครับ โอ้บืนงักมาแล้วพี่น้อง เอาไปครับ เอาปลาหญ้าละบัดนี่ ปลาดุกตัวงามอยู่เลยครับพี่น้อง ครับ ปลาดุกน้อยทุ่งนาตัวงามๆนี่แหละ วันนี้เราพาไปเบิ่งปลาข้อครับ ปลาดุกเข้าถุงกันครับพี่น้อง เห็นแต่โหเสียบหญ้าเกเดอยู่ครับนี่พองามๆนี่แหละครับ โอ้แสดงว่าเมื่อคืนนี่ไปเมื่อคืนแล้วพ่อน้อยก็มีได้ออกมาพี่ครับมันหนาว นะครับมันเมื่อยบืนแล้วนี่ เดี๋ยวเราพาไปเยี่ยมเมืองหลุมที่ขุดไว้กันนะครับมันมีตัวบืนมาบ่ แต่ว่ามีห้อยบืนอยู่เด้ครับพี่น้อง บืนออกไปได้บ่เนาะเลย ห้อยป่าอยู่เริ่มๆอยู่ คือเอาหญ้าปกไว้อย่างดีอยู่ หรือมันลงหูนี่ละบ่ หูก็คืออย่างหูมีใหญ่นะลุกใหม่ๆ ห้อยมันบืนกลับคืนบ่โอ้พี่นอนอยู่พี่ครับเห็นตัวนึง อืมมันบืนตีกลับครับบืนไปแล้วบืนกลับมาเห็นบ่ครับพี่น้องนี่นอนโคโลอยู่ ตัวพองามๆนี่แหละครับ ได้ตื่มอีกแล้วครับตัวนึง ตัวนี้มันมาซึ่ง ของที่อัน อันนั้นเอาถังเพิ่นนั่น ขุดสูบน้ำตอนหน้าแล้งล่ะครับสูบน้ำเสือเขามันเป็นห้องลัดมานี่ลงไปหนองสองห้องนี่แหละครับ เดี๋ยวพอน้อยละเย็บอัดหูนี่ไว้ดีๆกันนะหามันบืนมาอีกครับ โอ้น้ำบุญขึ้น มันเป็นหูน้ำโหครับพี่น้อง จิกๆไว้จังหน่อยก่อนห้ามมันบืนมาอีกครับ บาน ถ้ารุ่นต่อเด้อครับพี่น้อง ปลาเข็งครับทางนี้ปลาเข็งน้อยครับนี่ บืนดาวบืนดาวอยู่นี่ เดี๋ยวหามาอีกเด้อครับโอ้พี่ตัวหนึ่ง บืนงักงักอยู่นี่ครับ ปลาเข็งน้อยพองามๆเลยครับ พ่อน้อยก็ไม่ได้ตัดหญ้าไว้ครับแถวนี้หญ้าหกมันไม่ค่อยเห็นปลา ทางเดืออีเนาะ สงสัยระเบิดออกมาจากเฮือหน้านี่แหละครับนี่ ว่ามันละมุ่งหน้าลงไปหนองมีแม่นได้ครับ มันจะลัดไปเสื้อหนองสองห้องเลยว่ามันละลงหนองนาพ่อน้อยมีแม่นครับมันจะมุ่งหน้าไปเสื้อหนองสองห้องอย่างเดียว เพราะว่ามัน แหล่งน้ำใหญ่อยู่พุ่นครับมันต้องบืนไปหาแหล่งน้ำใหญ่ครับ เมื่อตอนนี้พ่อ อันนี้มันสองตัวน้อยนี่เราปล่อยตรงนี้เสร็จแล้วครับ เลยมันใหญ่อยู่หนองนี่แหละครับ ไป เดี๋ยวไปรอบบางอีกก่อนเด้อครับ ตอนนี้ก็เลาะมาตามถนนนี่แหละครับนี่ถนนกลางทุ่งไร่ทุ่งนา หากมีปลาบืนขึ้นมาตามถนนหนทาง ตัวหอยเชอรี่ นกขาบมันมากินบ่ เห็นแล้วครับพี่น้องตัวนึงนี่ ปลาคอน้อยพองามๆนี่แหละครับ ลายอ้ำอ้อยอย่างนี้โอ้เงินมา ค้างอยู่ถนนหนทางนะนี่เสยต้น บืนจนเมื่อยแล้วครับโอ้คือตัวโอนดีเถอะวะ เอาถุงกันได้ครับพี่น้อง เดี๋ยวเลาะบางอีก่อนครับ งานมาค้างอยู่ตามถนนหนทาง ตัวเดียวเท่านี้บ่ โอ้พี่ตัวนึงคือโอ้เกิดเป็นหอดเธอหน้าตัวนี้ไหม นี่ครับเห็นบ่ครับพี่น้อง โอ้ยนี่มันปลาดุกบ่นี่ โอ้ปลาดุกตัวนี้ไหม ปลาดุกน้อยคืองามเถอะวะ อืมนี่ครับ แสดงว่าเมื่อคืนนี่โอ้คันมันออกมานี่ แล้วเฮาท้าอยู่ครับพี่น้องอันนี้ขนาดมายามมื้อเช้าครับคอนแจ้ง แต่ว่าตอนตีสามตีสี่พ่อน้อยไปหาไต่อยู่เลาะบ้านหามีได้เอากล้องไปถ่ายทำเพื่อเบิ่งครับ วันนี้ว่าเราออกมายามโตงยามเบ็ดบ้าหาปลามันบืนสนมาเลาะเบิ่งซะก่อน ปลาได้อีหลีอยู่ครับ แถวนี้ก็เป็นตะหึ่นมาดีอยู่นี่ ตัวมันละกายไปแต่เมื่อคืนนี่หรอวะมันมันไปง่ายครับมันมีน้ำแถวนี้ เอาทารุ่นต่อเด้อครับพี่น้อง เห็นอีกตัวนึงแล้วครับพี่น้องนี่ มาค้างอยู่ห้อยรถไถนี่ ปลาเข็งครับ ตัวงามเด้ ครับ บนถอดถอด ปลานี่ฝนมานี่ไปทั่วที่ทั่วแดนตัวนี้ ครับไป มันละมุ่งหน้าไปหาน้อง น้ำที่มันมีแห้งครับแหล่งน้ำใหญ่น้องสองห้องพุ่นละครับ เดี๋ยวหาเลาะเบิ่งอีกกันเด้อครับพี่น้อง พวกปลาข้อปลาดุกมันละไปแต่เมื่อคืนนี่ครับเอามันมีทัน พอปลาน้อยมีได้ออกมา ปลาเข็งภาษาเนี่ยครับ มีมาข้างต้องลองเต็งแรงนำนี่บ่ ตัวใหญ่ๆซ้ำแหนมีได้บ่บืนดาวบืนดาว เพื่อพี่น้อง ชมนำจักน้อยเบิ่งนำจักน้อย หมดแล้วล่ะครับ ย่างกลับมามาเห็นอีกตัวนึงครับปลาเข็ง ตัวพองามๆนี่แหละครับพี่น้อง ครับ ตัวพอดีปิ้ง ปลาเข็งน้อยพองามๆครับพี่น้อง ขึ้นมาใหม่หรือว่าตอนนั้นมันอยู่ในป่าหญ้าพอน้อยมีเห็นก็มีแน่ครับกำลังบืนเนาะ โอ้เนี่ยโอ้รูดมือแล้วเอาเอาป่าหญ้าเฮ่เสียเนาะ ได้แล้วพี่น้องมาเนี่ย เจออีกแล้วครับพี่น้องตัวนึง อืมทางพี่แห่งคักตัวนี้ <laughs> หลายอยู่ตัวนี้ไหมฮัดตัว โอ้ย แล่นเขาส้นนั่นป่าเขา โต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  อ๋อ <laughs> ทางเรือน้องบาทนี่ เดี๋ยวถ้าเปิดเข้าดีๆก่อนมีเห็น ตูดมือแล้วตัวนี้เอาเอาตัวไม่เสียดอก นี่ครับตัวปลางามๆเลย ไปทางเรือละโอ้โหตัวนึงโอ้โหไปแล้วไปแล้ว มีทันเดียวห่อถุง พี่ตัวนึงอยู่พี่ครับ เอาบืนลงไปน้องหน้าพ่อน้อยพุ่นละ ถึงขึ้นถึงลงครับ ครับสองตัวครับตัวมีใหญ่ไปเลย นะตัวพอปิ้งแล้วก็ไปปิ้งครับพ่อน้อยหลีก็ปล่อยไป พี่นะติงนุ่งๆนักๆในป่าหญ้า แสดงว่ามันนี่บืนมืดมือแล้วสันป่า คันฝนซ้ำอีกนี่แห้งละคักครับพี่น้องใครแต่ว่าฝนหยุดแล้ว นี่แล้วมองมันเฮินมันลง โอ้ยคันเสือใส่ไว้นี่คืออย่างละคัก แต่ว่ามื้อนี้พอน้อยว่าเรามาเป่งแล้วครับเพราะว่ามันเข้าอย่าแก่แล้ว เอาถังเพิ่นก็โซเป่งน้ำแล้วครับ ลม เตาะเมื่อคืนนี่โอ้ลมหลายเติบอี ตืมอีตั้งหลาย ของสร้างถังเอาถังเพิ่นก็ล้มนี่แม่นธรรมดาครับนี่เอิดเติด เดี๋ยวเห็นเถงหน้าเพิ่นแล้วครับบางหันต้นเข้าบางอือคืออยู่ ครับตอนนี้กับพ่อน้อยลงมาฮื้อเบ็ดอยู่น้ำยังครับมันก็ฮื้อได้สองหลังครับ แต่ว่าเอาเบ็ดใหญ่มาเสื่อน แหนงไม้ไผ่ไว้อยู่แปดเก้าหลังครับแต่ว่าเหลียวไปหลังนั้นเห็นตีงโน้มน้ำโน้มน้ำป่าไปเลยพี่น้องถ้าไปรุ่นนำกันเด้อครับ เสือเบ็ดแหนงไม้ไผ่ไว้ครับเหยื่อปลากระเดิดครับ เอาปลากระเดิดมาเสือครับ มีมันปลาตองกายบ่พี่น้อง โอ้ยพอน้อยก็แห้งไม่ได้เอาแนวตักมาเห็นบ่ครับพี่น้องพุ่นนะ โอ้ดึงคันเบ็ดจมน้ำเลยครับพุ่นนะ โอ้ อย่าดิ้นแห้งอย่าดิ้นแห้ง ปลาตองกายครับพี่น้อง เสียบลงบักเลิกดิน โอ้ ปาด โอ้ โขกได้แล้วพี่น้องบัดนี้โอ้ พอน้อยก็ฟ้าวจังหน่อยครับปาด ปลาตองกายครับพี่น้องเจอแล้วเจอแล้วเจอของใหญ่แล้วบาดนี้ โอ้กินปลากระเดิดครับพี่น้อง เมื่อวานพอดีอันได้ปลากระเดิดถือโต่งนั่นแหละครับพอน้อยก็เลยเอามาจัดลองเหมือนกันนะ โอ้เจออีหลีครับพี่น้องมื้อนี้ ฮะ ของหันตกเจอหมดครับยามเบ็ดหาดเบ็ดหลูดครับเกาะมินมินใครแต่ว่ามองอันหิมปะมันครับคงจะแน่นดี โอ้ใหญ่เติบอยู่นี่ครับพี่น้อง เอาเดี๋ยวพอน้อยเอาเสื้อถุงก่อนเด้อครับ มีทันที่ปลดออกจากเบ็ดอยู่ ปุ่นนะครับ โอ้ตอนดึงอยู่น้ำยัง พ่อน้อยแห่งย่านเขาเบ็ดหาดไข่แต่ว่าเป็นสายลีดครับ ที่แฟนคลับฝากมาเฮินล่ะครับผม พร้อมกับเบ็ดสีเขียวนะครับโอ้ขอบคุณหลายๆเด้อครับ ที่ส่งเบ็ดอย่างดีทั้งอัน โอ้ทั้งอัน อันนี้ครับ ทั้งเบ็ดทั้งอันสายลีดครับนี่ เพราะว่าบ้านพ่อน้อยห้องแต่ว่าสายลีดโอ้ตัวยาวเติบเลยครับ ศอกกว่าครับปลาตองตัวนี้ เจอจนได้ครับพี่น้อง มีนึกมีฝันเลยว่าเราถือปลาตองครับโอ้ตัวขาวงามแต่ปลาตองอยู่บนน้อง น้ำยังครับแม่น้ำยังครับนี่มันหนองกุดกวาง เอาเดี๋ยวพ่อน้อยเสือถุงกันเด้อครับ เอาถุงผ้าแยงเรียบร้อยได้ครับพี่น้องนอนอ่างล่างเลยโอ้สบายใจแล้วบาดนี้ ปลาตองกายใหญ่ครับพี่น้องโอ้เจอของใหญ่จนได้ เดี๋ยวพ่อน้อยเราปลาเข็งเลยครับเกาะไว้มันนี้พ่อมีได้ปลากระเดิดครับเดี๋ยวมื่อหน้ายังหากระเดิดปลากระเดิดมาเปลี่ยนครับ แต่ว่าซุ่มเบ็ดน้อยเนี่ยกับปูสเราได้หื้อครับน้ำท่วมครับ มันคันสั้น อันนี้อาศัยว่าคันมันยาวครับ ครับเป็นเบ็ดแหนงไม้ไผ่ เอาครับพี่น้องเบิ่งกันได้ครับ ตัดแหนงไม้สังไผ่ครับงามๆนี่แหละ เอามาเซอ ลำใหญ่เติบครับนะยาวเติบ มาเซอไว้ค้ำๆเมื่อวานนี่นะครับเก้าหลังครับ แต่ว่าเพิ่งยามหลังแรกครับนี่เจอพอดีเลยโอ้ได้การได้การเดี๋ยวพ่อน้อยเสียบเหยื่อไว้กันเด้อครับพอได้ลุ้นอีกเมื่อหน้าครับ มีนึกมีฝันเลยว่าเราได้ปลาตองกายเดินน้ำยังมีเคยได้จากเธอครับเพิ่งเจอครับ ครับลงมาจุดที่สองครับพี่น้องบานนี้ แต่ว่าทางนี้คือเรามีถือดอกครับเบ็ดหลังไง พอเลี้ยวไปคันไม้ไผ่ยังปกติครับ แต่ว่าซุ่มเบ็ดน้อยพอน้อยละกูอยู่ครับพุ่นนะน้ำโทมเบ็ด เทียบเรามีเห็นครับ ครับ พอคิมมิมอยู่ในน้ำแล้วครับ เราจงไว้แต่เบ็ดใหญ่ครับ หลังนี้สายคือสว่านมาคืนหลังมัน แสดงว่า คาบกินแต่เหยื่อได้นี่ สว่านปีนคืนโอ้แม่นอีหลี พอสายมันปีนกลับ ธรรมดามอยู่ทางนั้นครับพี่น้อง เอาเดี๋ยวพอน้อยละเสียบเหยื่อใหม่ก่อนครับพอได้ลุ้นแต่ว่าเราปลาเข็งล่ะครับเสือมีได้ปลากระเดิดครับ เราปลาเข็งเกาะไว้ครับบ้านนี้ โอ้มันฝนตกแห้งเมื่อคืนเนี่ยน้ำมีซิดละเงินครับมันโอ้ปลามาวนอยู่ตัวนี้ไหม เอาแหมาหวานน้ำมาด้วยการนี่เนี่ย เดี๋ยวเมื่อหน้าก่อนครับปลามันมาซ่อน้ำ วนน้ำอยู่แถวนี้ ฝนเอิดแล้วครับพี่น้องบ้านนี้ฝนยาตกแล้วครับ แต่ก็มีแน่ครับกำลังมืดมาอีกอยู่พุ่นละครับทางทิศเหนือพุ่นละครับ ทางหน้าคู่เขาวงพุ่นละ พ่อน้อยก็ยามเบ็ดเรียบร้อยได้ปลาตองตัวนึงครับมื้อนี้สรุปละ ก็เลยฮื้อซุ่มเบ็ดเหยื่อปูครับเหยื่อปูมีถือจักตัวครับมื้อนี้ แล้วก็ล้างเบ็ดแล้วก็กลับเฮาบ้านเด้อครับพี่น้องบ้านนี้ เดี๋ยวพ่อน้อยเอาเบ็ดไปล้างก่อนครับ จอดรถไว้หนองคูกุดกว้างนี่แหละครับย่างเข้าไปลำพะยังว่ามันเกือบกิโลแล้วครับผมมันก็กลับออกมาครับ อ่ะจังท่าไปเบิ่งอยู่บ้านอีกรอบนึงเด้อครับพี่น้อง
สวัสดีครับพ่อหน่อยมาหอดบ้านแล้วเด้ครับเอ้ยมือมือว่าได้ไปน้ำตำผัดหมานครับพี่น้องเอ้ย
พี่แสนง
โอ้ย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 คือเป็นยังสี
หมานเด้อครับแต่ปลาตองไงครับพี่น้องเดี๋ยวเราออก้ให้เบิ่งก่อนครับ
โอ ยตอนซ่อนเดี๋ยวพ่อเอ้ย
คือ เบ็ดแหนงไม้ไผ่
กันยังสีมันก็ได้กำลังได้แห้ง
ตามเลย ดึงนวมนวมพอแล้วจะอ่อนถึงย่าลูดกับปานนั้นตอนนั้น้
โอ ปลาเข็งเนี่ย
ถึงตื่นเต้นถึงย่ามันลูดไป้
โอ ย
ถ้าลูดไปมัน เราไหวบ่สนดอกมันมีสีได้บ่
โอ้อลังการงานสร้างพี่น้องเอ้ย โอ้ยโอ้ยโอ้ยอันนี้นี่ประมาณแปดขีดได้บ่ครับพ่อ
อะไรปลาตัวนี้บ่
แม่นครับ
โอ้ยโลเฮินอยู่ดอกลูก
แม่นบ่ครับพ่อ
เออเอาตะสังมาลองเบิ่งเด้อ
ได้ได้ครับพ่อเอ
เออ้
ยสุดยอดเลยครับผม
เอาใช่ตะสังมาลองเบิ่งลูก
สายใส่แบบตาสั่งมาครับ
คิดว่า
โอ้ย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 
โลเอสโลสองน่าจะได้พอ
ปลาตองกายได้ครับพี่น้องนี่ ของแท้กายกิเลียน
เดี๋ยวสลองปลาเข็งออกก่อน
ปลาปลาคอนี่พ่อได้มาจังไดครับปลาบืนบ่ครับพ่อครับ
โอ้อันนี้ปลาบืนเนอะปลา
หรือปลาตรงครับ
ปลาบืนลูก
อุ้ยลีบ่ครับพ่อ
โต้งมีท่านได้ยามด้วยครับพี่น้อง
ปลาโถ
พอดีไปเก็บปลาบืนยามเบ็ดแล้วก็เลยหัวสายแล้วกลับเฮาบ้านทั้งดีเจอได้ปลาตองไงเฮาบ้าน
หายามตรงอยู่เด้
ปลาดุกก็ได้ครับ
ซะก่อนแล้ววะ
อ่า
เดี๋ยวเราสั่งกับพี่น้องเบิ่งกันเด้อ
ปะโท
มันเลยไปหนึ่งขีดนะ
ตรงแล้วบ่ เลยไปนึ่งขีดบ่ลูกเอานั่นมันจังลบคืนเอาเนาะ
เอาไปนะครับ
บ่แม่นดอก
อ่างวดนี้
ตั้งบ่เที่ยงหรอมาลูก
จัดไป
อ่าก็ลบเอา
โอ้มี มีได้อาจารย์ห้องเลยเนาะลูก
ปึ้ง
ปึ๊บ
โลหนึ่งพอดีโอ้
โลหนึ่งโลหนึ่งเพราะว่าลบหนึ่งขีด
โลหนึ่งครับพ่อครับ
โอ้ว่าแม่นน่ะโลสองมีฮอตเนาะได้กิโลนึง
โลหนึ่งครับ โอ
โอ้ถือ้ว่าหมานอยู่ครับพี่น้อง
ยของแท้กากิเลียนนี่ลีครับ
อันนี้กับปลาบืนครับนี่ แต่ว่าเบ็ดเนี่ยกับปูไม่ได้จักตัวอันนี้ผลงานเมื่อคืนนี่ครับ
โอ้ผลงานมันขึ้นมึงมึงชมเนี่ยแบบ
อืม
นี่เด้ลูกได้อยู่เด้
ป๊าดโถ แค่บ่ครับพ่อ
เอาแง่งแล้วบ่เฒ่า
กบก็มีเออกบเนี่ยแค่เอาสมวกซับเอาได้ตัวนึงเนี่ยซับถือหูดังมาซ้ำเลย
โอ้ย
<laughs> ทุ่มเรามีถือ ทั้งเครียดทั้ง
ไปเอาปลาอันโต่งพ่อใหญ่ลุงเด้อบัดทีนี้
ฮะ
เออแล้วหมอไม้ใช้เลยต่ำละ
บ่ โอ้ละเฮ้ออันลูกเขยกับลูกสาวแล้วบัดนี้ไปยามตรง
เอา โอ้พ่อใหญ่น้อย
ครับคลิปนี้กับฝากพี่น้องแฟนครับทุกมองทุกบอนเด้อครับจะอยู่
รางวัล
ในประเทศต่างประเทศก็ดีโหคือเป็นตาแซ่บจ้ะกดไลค์กดแชร์กดติดตามในเด้อครับพี่น้องครับขอบคุณหลายๆครับผม
พี่น้องเอ้ ย ขอบคุณค่ะออั
ขอบคุณคร บ
เออ
กกล้องนำแหน่เฒ่า
เออผมกับทั้งพ่อน้อยทั้งแม่ปางทั้งลูกเขยลูกสาววันนี้
<laughs>
<laughs> ลืมบอก
เออเว้า
ขอโทษหลายๆ
วันนี้ใช้เดียว
ผู้เดียวแท้
ครับ
ใช้เดียว
โอ้ยดีดีเจอ
อันยามมื้อเช้าคือให้เข้านำอยู่
ดีเจอปลาซื้อเบ็ด
<laughs> โอ
ทั้งตกเจอย่า
อยู่
้
มันลูดกับปานนั้นนำย่างซื้อหัวหน้าเฮาหั่นนะ
ไส โอ้ยปลาน้ำยังเด้นี่มื้อนี้
กำมันต่ำไปนี่ที่ห้องฮอดบ้านน้อง
โอ้ยพ่อกระแตกละห้องก็เฟือห้องก็เปลี่ยนครับเสือแล้ว
<laughs> มัน
ห้องค่อยๆเองเหรอวะตั้งยามันรูด
โอ้หนมือว่าน ครับ
ใครแต่ว่ามันคันเบ็ดใหญ่แหนงไม่ไผ่ย่างคัก
สุดยอดดีครับพ่อจัดดีครับพ่อต้องได้ไป
งาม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 
ส้มผลงาน
ยกโชว์พี่น้องบางอีกรอบกันนะจะอ่อนเด้สอบละหาพบครับ
ไอ้มนตรี
ตั้ง
ไอ้มน
บ่ไปติบ่มีไอ้มนตรีไปเฮซอย
หลายเดือน โอ้ย มนตีน้อยร้อยโลมาเด้อมื้อนี้มากินก้อยกินลาบปลาตองเด้อขอบคุณหลายๆเด้อครับพี่น้องแฟนครับทุกมองทุกวันครับ
เออ